สวัสดีครับผม OXY Trade บริการเทรดของ OXY นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะสิ้นสุดปี 2025 และก้าวสู่ปี 2026 กันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็เลยมาจัดอันดับสุดยอดโบรกเกอร์เทรดทองคำสำหรับปี 2026 สำหรับสายเทรดทองคำกันเลยนะครับว่า ในปี 2026 นี้เนี่ยนะครับโบรกเกอร์ไหนเป็นโบรกเกอร์ที่น่าสนใจแล้วก็เราจะเลือกโบรกเกอร์ไหนดีนะครับ ลอง อ้างอิงหรือว่าลองฟังเป็นไอเดียแนวคิดสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับเผื่อจะได้เอาไปตัดสินใจในการเลือกโบรกเกอร์กันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าสิ่งที่ผมจะสื่อหรือว่าจะแชร์ต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในกลุ่มพี่ๆในกลุ่มเนาะว่าใช้โบรกเกอร์ไหนกันแล้วประสบพบเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะครับข้อดีของเขาคืออะไรข้อเสียของเขาคืออะไร แล้วก็เป็นแนวทางพอเป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่ หรือกำลังอยากจะย้ายโบรกเกอร์นะครับหรือกำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับโอเค เรามาลองรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็จะพยายามกระชับให้ไม่ได้มากที่สุด แล้วก็ พูดในเชิงของ fact ที่สุดแล้วกันนะครับ ก็กันเองกันเองที่สุดเลยนะ ก่อนอื่นเลยเนาะเราก็ต้องมาพูดถึงว่าทำไมการเลือกโบรกเกอร์เนี่ยนะครับที่ใช่เนี่ยถึงสำคัญสำหรับการเทรดทองคำมากๆเลยนะครับ ก็มันจะมีอยู่ 4 อย่างเนาะที่เป็น 4 อย่างหลักๆ ที่เป็น key point สำหรับผมนะครับ แต่อันนี้เรา ยังไม่พูดถึง เรียกว่าเป็นจุดที่เราจะให้คะแนนกันแล้วกัน แต่ key point สำคัญคือตรงนี้ครับคือต้นทุนแฝงนะครับ การเทรดทองคำเนี่ยนะครับทุกโบรกเลยก็ spread จะเป็นสิ่งสำคัญเนาะที่ spread จะค่อนข้างสูงกว่าพวก forex นะครับนะถ้าพวก forex หรือว่าสกุลเงินเนี่ย spread เขาจะน้อยอยู่แล้วเพราะความผันผวนของเขาน้อยนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวของทองคำเนี่ยแน่นอนเลยสิ่งที่จะเป็นเรียกว่าเป็นต้นทุนแฝงเลยเนี่ยก็คือจะเรื่องเป็นของค่า spread นะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ ความเสี่ยงช่วงข่าวนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะว่าทองคำเนี่ยเป็น สินค้าที่มีความผันผวนและอ่อนไหวต่อข่าวค่อนข้างมากเลยนะครับวิ่งแบบปื๊ดป๊าดเลยในแต่ละข่าวในแต่ละครั้ง หรือว่าแค่ตลาดเปิดบางทีก็วิ่งแบบแรงมากๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราต้องมาดูเรื่องของความเสี่ยงในช่วงข่าวกันเรื่องของกราฟค้างเรื่องของ liquid หรือว่าเรื่องของ leverage อะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะครับแล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือเนาะสำหรับเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะเป็นในอีกเลเวลสำหรับคนที่เริ่ม เทรดได้แล้ว หรือว่าเริ่มมีเงินทุนแล้วนะครับเริ่มอยากจะ เทรดให้ได้แบบ เยอะขึ้นโดยที่จะฝาก balance เนี่ยเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น balance แบบเต็มๆ หรือว่า balance แบบนอกพอร์ตแล้วแยกเข้ามาแล้วเนาะถ้าเราจะแยกพอร์ตออกมาแล้วถึงเงินทุนเราเยอะขึ้นเนี่ยนะครับใน list หนึ่งก้อนเรามันก็หลายบาทอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องรักษาเงินต้นของเราให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต้นเนี่ยมันก็ เป็นส่วนหนึ่งของการเทรดของเราเลยนะครับ ดังนั้นนะครับก็เรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยอันนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าไม่มีความน่าเชื่อถือเรื่องของการฝากการถอนเรื่องของ การมีปัญหาอะไรภายหลังเนี่ยนะครับมันก็ จะเรียกว่า ตามคืนยากแล้วกันนะครับ ส่วนที่ 4 คือเรื่องของการสนับสนุนของ support นะครับนะตรงนี้เนี่ยก็พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเราสามารถติดต่อใครได้ทันทีไหมรวดเร็วไหมนะครับเพราะบางทีปัญหานั้นเนี่ยถ้าใช้ระยะเวลาในการแก้ไขนานเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสหรือว่าเสียอะไรหลาย ๆ อย่างไปนะครับโอเคก็เป็น4 point 4 main point หลัก ๆ นะครับส่วนว่าเกณฑ์การประเมินของเราที่เราจะใช้อะไรบ้างเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 5 ตัวดังนี้นะครับคือเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับค่า spread นะครับของทองคำล้วนๆเนาะเพราะวันนี้เราจะพูดถึงทองคำนะครับความเสถียร support ไทยนะครับเรื่องของแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับอันแรกเลยคือเรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยผมก็ จะเลือกมาแล้วตั้งแต่คลิปนี้แล้วนะครับคือวันนี้เราจะพูดถึง5โบรกเกอร์กันนะครับคือผมจะจัดอันดับ5โบรกเกอร์เนาะโดยความน่าเชื่อถือเรื่องของใบอนุญาตแล้วก็ ความปลอดภัยแล้วก็การอยู่มานานของโบรกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น5ตัวนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในระดับเดียวๆกันผมก็อาจจะลดการพูดตรงนี้ไปในการพูดในส่วนของการนำเสนอของแต่ละโบรกเนาะก็แจ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่เราจะมาเทียบกันเหล่านี้มากกว่านะครับโอเคก็ เรามาเริ่มต้นที่โบรกเกอร์แรกที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับโบรกเกอร์ในอันดับที่5นะครับก็จะเป็นในส่วนของ XM นั่นเองนะครับ XM ผมให้เป็นโบรกเกอร์อันดับ5นะก็เป็นโบรกเกอร์ขวัญใจสายโปรโมชั่นเลยนั่นเองนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่มานานแล้วแหละนะครับผมรู้จักตั้งแต่ผมเข้าสู่ตลาดแรกๆเลยแล้วกันผมอยู่มา10ปีเนาะผมก็รู้จัก XM มา10ปีเลยครับตั้งแต่แรกๆก็เป็นโบรกเกอร์แรกๆที่ผมเริ่มต้นเทรดเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขามีเรื่องของโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเงินฝากนะครับในส่วนของโบนัสที่แลกเข้าด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีเนาะสมัครเข้าไปเราก็จะได้รับโบนัสต่างๆนะครับรวมถึงโบนัสเงินฝากที่เราจะได้เป็นเครดิตมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับใครชอบ เครดิตใครชอบโบนัสเพื่อที่เผื่อจะได้เอาไปใช้ leverage เพิ่มหรือว่าเป็นสายแบบ bet อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเหมาะกับตัวของโบรกเกอร์ XM นะครับแต่ข้อเสียของเขาหรือว่าจุดที่ ผมจะหักลงมาหน่อยนึงเลยแล้วกันก็คือในเรื่องของ ตัวของต้นทุนในการเทรดครับที่ค่อนข้างสูง เป็นโบรกเกอร์ที่มี spread สูงนะครับพอสมควรเลยนะครับเหตุผลที่ spread สูงมันก็ make sense นะครับ spread ทองคำของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ 27เนี่ยจริงๆมันจะอยู่เกือบ30ด้วยซ้ำนะครับ30จุดยิ่งในช่วงที่มีข่าวแรงๆนะครับก็ถ่างสูงถึง 200-300 จุดเลยนะครับในช่วงข่าวเนาะรวมถึงหยุด ในระหว่าง week ในระหว่างสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ที่มีความผันผวนด้วยเนาะก็จะเจอตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ผมเลยหักตรงนี้ไปนะครับแต่ก็เหมือนที่บอกเนาะ make sense อยู่แล้วเพราะว่าโปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นก็จะมาจากไหนล่ะใช่ไหมครับเขาก็ต้องนำในส่วนของ spread ตรงเนี้ย กำไรที่โบรกเกอร์ได้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นค่า spread ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่า spread ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็เอาไปเป็นโปรโมชั่นหรือว่าเป็นเครดิตให้เรานั่นเองเนาะก็อาจจะทำให้เราเทรดยากขึ้นนิดหน่อยสำหรับใครที่เป็นสาย scalping หรือว่าเทรดสั้นเนาะ ส่วนใครสายเทรดยาวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองเอาไปชั่งชั่งชั่งกันดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมให้ XM เนี่ยเป็นโบรกเกอร์อันดับ 5 นะครับ ถ้าใครสนใจนะก็ลองไปเยี่ยมชมเว็บไซต์กันได้ เดี๋ยวผมพาดูเว็บไซต์กันก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ก็อันนี้เป็นเปรียบเทียบตัวของ spread ของทองคำในแต่ละประเภทบัญชีให้ดูเลยแล้วกันนะครับ XM เนี่ยนะครับจะมีอยู่ 3 ประเภทบัญชีเนาะก็คือตัวของ Standard นะครับ Ultra Low Spread นะครับหรือว่า Standard เนาะแล้วก็ตัวของ Future นะครับ แต่ว่าผมจะพูดแค่ตัวของ CFD ในส่วนของ Standard กับตัวของ Ultra Low เท่านั้นเองนะครับ ก็ตัวของ Standard เนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าเริ่มต้นที่ 3.0 นะครับ แต่เป็น 3.0 pips นะครับนะต้องดูดีๆนะ แล้วก็นี้ก็เป็น 4.5 pips นะครับ อันนี้คือ spread เฉลี่ยนะ ถือว่าสูงเลยใช่ไหมครับ ถือว่าสูงสำหรับการเทรดที่ค่อนข้างที่จะผันผวนนะสำหรับใครใช้ spread ที่ในระดับนี้ก็เทรดยากนิดหนึ่งนะกันสำหรับ เรียกว่าสำหรับการเทรดระดับระยะสั้นนะครับ ถึงกลางเนาะ อ่ะแต่ถ้าเป็น Ultra Low Spread นะครับ ก็จะเป็น 1.6 นะครับ ถึง 2 ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถือว่าเทรดได้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าในช่วงที่เทรดเนี่ยมันจะมีการแกว่งเยอะกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกไหม แต่ว่าก็อันเนี้ยเอาไปลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ โอเค ส่วนเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ ก็มี MT4 MT5 แล้วก็เป็นเว็บเทรดของเขานะครับ โอเค เราไปพูดถึงในส่วนของ โบรกเกอร์ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ อันดับ 4 ก็เป็น Exness นะครับ Exness เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่อยู่มานานเช่นกันนะครับก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง แล้วก็มี เรียกว่าปัญหาเกิดขึ้นนิดหน่อยละกันนะ เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน เหตุผลที่มี ความนิยมค่อนข้างมากเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการฝากถอนที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของเลเวลเลทที่สูงเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ละกันสำหรับใครที่เลือกที่จะทำการ MM แบบนี้นะครับ ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ MM แบบ leverage สูงเนาะ ก็เป็นพอร์ตหนึ่งนะตัวเลือกที่ติดพอร์ตหนึ่งในเทคนิคที่เราจะสมมุติว่าเราอยากจะ เอามา betting หรือว่าใช้เป็น overtrade นะครับ แต่ว่าเป็นการ MM แบบนอกพอร์ตเนาะ เรื่องของ leverage เนี่ยนะครับ ยิ่งเราได้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ สูงสุดของเขาคือ 1 ต่อ unlimit เลยนะครับ ถ้าทำตามเงื่อนไขได้แล้วเราก็สามารถที่จะเปิด 1 ต่อ unlimit ได้สำหรับ leverage นะครับ ส่วนสูงสุดแบบทั่วไปก็คือ 1 ต่อ 2,000 นะ อันนี้คือข้อดีนะครับ แต่นะครับ ในข้อดีเนี่ยก็จะมีข้อเสียคือเรื่องของการปรับลด leverage นั่นเอง เขาให้ leverage มาสูงก็จริง แต่ในบางช่วงเวลาเนี่ยนะครับเขาก็มีการปรับลด leverage ทำให้เราไม่สามารถเทรดได้ดั่งใจนะครับ บางทีมันเป็นช่วงที่กราฟเข้าหน้าเทรด setup ของเรา แต่ดันตรงกับช่วงเวลาที่เขาปรับลด leverage แล้วเดี๋ยวนี้นะครับผมรู้สึกว่าการปรับลด leverage ของเขาค่อนข้างที่จะ บ่อยขึ้นต่อวันแล้วกันนะครับ อาจจะมีประมาณ 2-3 ช่วงเวลาในบางวันนะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงข่าวอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสตรงนั้น ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นข้อเสียแล้วกัน แล้วก็เรื่องของ spread ถ่างในช่วงของหยุดสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีโอกาสวิ่งลงมาเกี่ยว stop loss ได้นะครับนะยิ่งผันผวนก็ ปึ๊บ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 เลยนะครับในส่วนของ spread เนาะ อันนี้ก็เป็นจุดเสียของเขาแล้วกัน แต่ แน่นอนนะครับ ก็การฝากการถอนเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ เร็วแบบ เราสามารถสแกนแล้วเงินเข้าได้เลยกดถอนแล้วก็เงินเข้าได้เลย อันนี้คือข้อดีนะครับนะก็ฝากถอนผ่าน QR code ได้นะครับ มาดูหน้าเว็บไซต์ของทาง Exness กันบ้างนะครับ ก็ Exness นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับก็มี MT4 MT5 แล้วก็เป็นเว็บเทรดของเขานะครับ ส่วนตัวของประเภทบัญชีเนี่ยมีอยู่หลากหลายประเภทบัญชีเนาะก็จะเป็นตัวของ Standard นะครับ Standard Cent Pro Zero แล้วก็ตัวของ Raw นะครับ หลักๆก็ถ้าถามผมนะ ผมใช้ตัวของ Pro อยู่นะครับ ก็จะได้spread ที่ต่ำนะ แต่ว่าก็อาจจะต้องใช้ First Deposit เนี่ยที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ก็สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่เหมาะเนาะก็จะใช้เป็น Standard หรือ Standard Cent ก็ได้นะครับ แล้วค่อยขยับมา Pro ก็ได้ ถ้าผมอ้างอิงแบบทั่วไปสำหรับเอาไปวัดผลกันก็จะเป็นประเภทบัญชี Standard แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Standard เนี่ยนะครับ ตัวของทองคำของทาง Exness เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 จุดนะครับ โดยเฉลี่ยนะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 16 จุดนะ อาจจะมีการแกว่งบ้างเล็กน้อยนะครับ ในช่วงขาผันผวนก็อาจจะเป็น 20ถึง30 นะครับ อ่ะอยู่ประมาณนี้เนาะ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ส่วนถ้าไปดู Pro กันหน่อยแล้วกัน ส่วน Pro เนี่ยก็จะอยู่ที่ 11.2 นะครับแต่ว่าใช้ First Deposit เนี่ยประมาณ 1,000 เหรียญนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นตัวของข้อดีของเขา แล้วก็ leverage นะครับ1ต่อ unlimit เราสามารถที่จะdeposit เข้าไปแล้วก็ใช้ตรงนั้นได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีปัญหานิดนึงนะที่ผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มมาพูดคุยนะครับนะเรื่องของ leverage นี่แหละนะครับ แล้วก็เรื่องของกราฟที่มีปัญหาเรื่อง request ด้วยนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูที่อันดับต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คืออันดับที่ 3 นะครับ โดยอันดับ 3 ก็เป็น IUX นั่นเองนะครับ ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะมากนะครับ แล้วก็เป็นขวัญใจวัยรุ่นเนาะ ก็จะเห็นว่าวัยรุ่นนะครับ หรือว่าเทรดเดอร์ gen ใหม่ๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น IUX กันนะครับ ก็ข้อดีของเขาเลยก็คือเหมือนกันนะครับ คือได้รับเป็นเครดิตโบนัสนะครับ หลังจากที่เราสมัครเป็นบัญชีเริ่มต้นเข้าไปนะครับ แล้วก็มีspread ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ในส่วนของทองคำเนาะอ่ะแต่ว่าก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ในช่วงของข่าวเนาะ ก็จะมีเรื่องของการเกิด request นะครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับลด leverage ในบางช่วงเนาะ รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ค้างในช่วงที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับทำให้เปิดปิดออเดอร์ไม่ได้ในจังหวะที่สำคัญนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้พูดคุยมานะ ถ้าใครยังไม่เคยเจอก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่ว่าที่ผมได้พูดคุยหรือว่ามีปัญหาในกลุ่มที่เราคุยคุยกันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในตรงนี้นะครับ ไม่ได้ diss หรือว่าไม่ได้อะไรใครทั้งนั้นนะ ลองฟังลองเปิดใจฟัง ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ให้ผมเห็นข้างล่างได้ว่าสิ่งที่ผมแชร์เนี่ยนะครับมันเป็นจริงกับมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเราไม่เคยเจอปัญหาในการเทรดกับโบรกเกอร์ใด ๆ เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในการแชร์มุมมองตรงนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องของการฝากถอนก็ไวนะครับ สามารถฝากถอนผ่าน QR code ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของการเกิด request แล้วก็เรื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่มีการค้างแล้วก็เกิดปัญหาเปิดปิด position ไม่ได้ในบางช่วงที่มีความผันผวนมากๆแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูที่อันดับ 2 กันนะครับ อันดับ 2 ก็คือตัวของ IC Market นะครับ ตัวเลือกของเทรดเดอร์มืออาชีพเนาะ ข้อดีของเขาเลยคือมีประเภทบัญชีที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ค่า spread เนี่ยนะครับที่เป็น spread แบบต่ำแบบ low spread เนาะแล้วก็มีความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับสามารถส่งคำสั่งตลาดได้โดยตรงเนาะเป็น non dealing desk นะครับตัวของ IC Market เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยสำหรับคนไทยเลยคือเรื่องของตัวของการฝากถอนนะครับตรงนี้เนี่ยผมอาจจะต้อง แก้ไขเนาะเพราะว่าผมเพิ่งไปดูล่าสุดมานะครับขออภัยด้วยกันเพราะว่าตัวของฝากขั้นต่ำเนี่ยเขาตัดออกไปแล้วเนาะก็จะมีประเภทบัญชีที่เป็นประเภทบัญชีใหญ่ๆนะครับที่จะมีการฝากการถอนเดี๋ยวผมพาไปดูเว็บไซต์เนาะแล้วก็การฝากการถอนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีการฝากการถอนแบบ QR code นะครับก็เลยจะติดปัญหาตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็เรื่องของ support ไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าเว็บไซต์กันด้วยกันแต่เมื่อกี้ผมข้ามของ IUX ไปใช่ไหมเดี๋ยวผมพาดูของ2โบรกเลยแล้วกันนะครับเราตัดมาดูที่ IUX กันก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ข้ามไปเนาะ ตรงนี้เนี่ยเรามาดูที่ประเภทบัญชีก่อนเลยนะครับ ตัวของ IUX เนี่ยนะครับมีประเภทบัญชีอยู่ 3 ประเภทบัญชีคือ Standard Pro แล้วก็ Raw นะครับ ความแตกต่างคือเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่ะหลักๆเลยนะ แล้วก็เรื่องของ spread เนาะ ส่วนฝากขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ตัวของ Standard เนี่ยอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับ Pro อยู่ที่ 100 แล้วก็ตัวของ Raw ก็อยู่ที่ 100 นะครับโดย spread เริ่มต้นคือ 0.2 แล้วก็ 0.1 อันนี้คือ 0 นะครับ แต่ว่าตัวของ Raw เนี่ยเราจะเสียค่าคอมมิชชั่นก็คือ 7 เหรียญ per lot นะครับส่วน leverage ก็คือ 1 ต่อ 3,000 เนาะก็ถือว่าให้ leverage มาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เป็น leverage เริ่มต้นเนาะแต่ว่าก็ยังถือว่าต่ำกว่าตัวของ Exness นะครับ Exness เนี่ยเริ่มต้นเขาให้มา 1 ต่อ 2,000 แต่ถ้าเราสามารถทำตามเงื่อนไขหรือว่าตัวของปลดล็อกตรงนั้นได้เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มได้จนถึง 1 ต่อ unlimit เลยเนาะตามที่ว่านะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น leverage เนี่ยที่สูงที่สุดเลยสำหรับ leverage เริ่มต้นนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู spread กันนะครับ spread ของทองคำนะครับก็สำหรับตรงนี้เนาะเขาไม่โชว์เนาะแต่ว่าผมมีบัญชีหนึ่งของ IUX นะครับผมเปิดใน real time เนาะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 14-15 เหรียญนะครับแบบขยับนะครับ14-15 จุดนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในโบรกเกอร์ถัดไปก็คือ IC Market กันนะครับต่อมาเรามาดูที่ IC Market กันบ้างนะครับ ตรงนี้ IC Market เนี่ยนะครับมีประเภทบัญชีอยู่หลายประเภทบัญชีเลยนะครับก็ใครอยากจะใช้ตัวไหนก็สามารถที่จะเริ่มต้นใช้ได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าเรามาดูที่การเปรียบเทียบกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทบัญชีต่างๆเนาะ มีอยู่หลักๆเลยคือ 4 นะครับ 4 ตัวเนาะ ก็คือตัวของ Raw Spread นะครับ แล้วก็ตัวของ C Trade เนาะ ส่วน Raw Pro กับตัวของ Pro Plus เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ย minimum deposit จะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับน่าจะเป็นสำหรับมืออาชีพเนาะ ตรงนี้เนี่ยค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 7 เหรียญต่อหลอตนะครับก็พอๆกันเนาะ ส่วนตรง C Trader เนี่ยจะอยู่ที่ 3 เหรียญ per lot นะครับนะก็อาจจะเป็นตัวของ digit หรือว่าหน่วยที่แตกต่างกันเนาะ แต่ว่าหลักๆแล้วเราน่าจะเทรดกันตัวของ Raw Spread ตรงนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครเป็นสาย ฟรีนะก็อาจจะเป็นมาตรฐานหรือว่า starter ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเทรดได้ทุกสินค้านะ มี minimum deposit นะครับอยู่ที่0โดย leverage เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1,000 นะครับสำหรับตัวของ IC Market นะครับเดี๋ยวเราไปดูของสินค้าทองคำกันบ้างว่ามี spread อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเรามาดูที่ค่า spread กันบ้างนะครับ spread แล้วก็มาเช็คที่หน้าเว็บไซต์เขาเลยนะครับ ตัวของทองคำนะครับ XAUUSD นะครับเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 0.09 นะครับก็ min อยู่ที่ 0.05 เนาะอันนี้ก็เป็น 0.1 นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหน่วย pips นะครับ แล้วก็เราต้องคูณเรื่องของค่า ตัวของ คอมมิชชั่นด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่ 7 เหรียญต่อล็อตนะครับ ก็ลองคูณแล้วก็ลองบวกกันดูนะครับ ว่าคุ้มค่าต่อการเทรดไหมนะครับ ส่วนเรื่องของการฝากถอนนะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูเรื่องของการฝากถอนได้เนาะว่าตัวของแพลตฟอร์มเรื่องของการฝากถอนของเขาเนี่ยมีช่องทางการฝากถอนใดให้เราบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นช่องทางตามนี้นะครับก็จะใช้ระยะเวลาตามที่เขาแจ้งไว้เลยนะครับ 12 ถึง 48 ชั่วโมงนะครับสำหรับ BB นะครับการฝากถอนผ่านอินเทอร์เน็ตขออภัยนะครับ internet banking นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 15-30 นาทีนะครับแต่ว่า ใครถนัดช่องทางไหนก็เลือกเอาตามนั้นเลยนะครับ แล้วเรามาดูโบรกเกอร์อันดับ 1 กันเลยดีกว่านะครับ และอันดับ 1สำหรับโบรกเกอร์เทรดทองคำในปี 2026 ก็คือนะครับ Eightcap นั่นเองนะครับสำหรับ Eightcap ผมให้เป็นอันดับ 1สำหรับ Gold Standard นะครับในการเทรดทองคำเนาะมีสมดุลที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับสำหรับนักเทรดทองคำเนาะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับมีต้นทุนที่ดีที่สุดนะครับในการเทรดเนาะก็โดย spread เริ่มต้นเพียงแค่ 12-13 จุดโดยเฉลี่ยนะครับโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นทุกประเภทบัญชีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทบัญชีล้อหรือว่า Standard นะครับอ่ะก็ทุกประเภทบัญชีเลยนะ หรือว่าใครจะเทรด Trading View ก็ได้นะครับ ส่วนความเสถียรเนี่ยถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มีความเสถียรและกราฟค่อนข้างนิ่งนะครับไม่มีการปรับลด leverage ในช่วงข่าวด้วยนะครับ ความน่าเชื่อถือก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือค่อนข้างมากนะเปิดมากว่า 10 ปีแล้วนะครับได้รับใบอนุญาตทั้ง ASIC แล้วก็ FCA นะครับและมี support ที่เป็น support ไทยด้วยนะรวมถึงพี่น้องเทรดเดอร์ชาวลาวก็สามารถที่จะ inbox เป็นภาษาลาวได้ด้วยนะครับก็ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ inbox พูดคุยผ่านช่องทาง Line Official ตรงนี้ได้เลยเนาะเป็น support ที่เป็น real support นะครับไม่ใช่ AI support นะครับส่วนการเทรดเราสามารถเทรดบนแพลตฟอร์ม Trading View ได้แล้วนะครับ มีทั้ง M4 MT5 ฝากถอนก็สามารถฝากถอนผ่าน QR Code ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยให้ Broker Eightcap เนี่ยเป็น Broker อันดับหนึ่งนะครับ เรามาดูประเภทบัญชีของทาง Eightcap กันบ้างนะครับ นี่เป็นหน้าเว็บไซต์ของทาง Eightcap เนาะ Eightcap มีทั้งหมด 3 ประเภทบัญชีนะครับ คือ 100 เขานะครับ Standard Account แล้วก็ Trading View Account เนาะ โดยที่ความแตกต่างนะครับระหว่าง Standard กับ Trading View เนี่ยคือเรื่องของแพลตฟอร์มเท่านั้นเองนะครับ ตัวของ Standard เนี่ยครับเราจะสามารถเลือกได้ MT4 กับ MT5 เนาะ ส่วน Trading View ก็คือเทรดผ่าน Trading View โดยตรงเลยนั่นเองเนาะ เป็นประเภทบัญชีที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกประเภทบัญชีเนี่ยนะครับทองคำเริ่มต้นที่ 12 ถึง 13 จุดโดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดเพิ่มเติมทุกประเภทบัญชีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันที่เรื่องของพวกสินค้าที่เป็นสกุลเงิน หรือว่าสินค้าตัวอื่นที่นอกเหนือจากทองคำนะครับ อาจจะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเข้ามาบวกเริ่มต้นเนาะ ส่วนการฝากขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 20 เหรียญทุกประเภทบัญชีเลยนะ ตรงนี้ก็เราสามารถเทรดได้เหมือนกันทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลือกเหมือนกันทุกประเภทบัญชีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็สิ่งที่เป็นเหมือนจุดที่แตกต่างของ Eightcap กับโบรกเกอร์อื่นก็จะเป็นเรื่องของ leverage มากกว่านะครับ โดย Eightcap เนี่ยให้ leverage มาอยู่ที่ 1 ต่อ 500 นะครับ ก็อาจจะต่ำเนาะสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งบางท่านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง choice แล้วกันนะครับ ในตัวเลือกเนาะในตรงนี้นะครับ แต่ทาง Eightcap จะได้เรื่องของ leverage แล้วก็ต้นทุนที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นจากประสบการณ์การใช้งานจริง Eightcap นะครับของ OXY เนาะผมก็เลยแนะนำว่า Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่น่าสนใจอันดับหนึ่งนะครับในปี 2026 นี้นะครับ เพราะว่าออกแบบมาให้คนไทยนะครับเทรดง่ายแล้วก็ วิเคราะห์ง่ายเทรดง่ายฝากถอนไวรวดเร็วเนาะผ่าน QR code เท่านั้นเองนะครับและถ้าใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับในการที่จะฝากเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับหรือว่ามีการบริหารเงินก้อนเนี่ยนะครับจำนวนมากเนี่ยอาจจะผ่าน EA หรืออาจจะผ่าน Copy หรือผ่าน PAMM ผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับ Eightcap ถือเป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงครับเพราะว่ามีการแยกเงินทุนของลูกค้าเนี่ยนะครับเก็บไว้ในธนาคารแห่งชาติของ Australia นะครับเป็นธนาคารระดับ Tier 1นะครับก็ดังนั้นเราก็สามารถที่จะมั่นใจตรงนี้ได้ระดับหนึ่งเนาะ ต่อมาเราก็มาดูสรุปกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องของสรุปเนี่ยนะครับของการประเมินทั้ง5โบรกเกอร์เนี่ยนะครับก็หลักๆเลยเนาะคือเรื่องของ spread นะครับ spread เริ่มต้นนะครับของทางโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ XM เนี่ยค่อนข้างจะ spread สูงกว่าเพื่อนเลยเนาะส่วน Eightcap เนี่ยนะครับถ้าเป็นประเภทบัญชีแบบ Standard เนาะตรงนี้ผมอ้างอิงจาก Standard ทุกบัญชีเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20 นะครับหรือว่า 16เนาะที่เราดูแบบเรียลไทม์เมื่อกี้นะครับตัวของ XAU อยู่ที่ประมาณ 14 นะครับ IC อยู่ที่ 8 นะ แต่ว่าจะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอยู่นะครับ แล้วก็ตัว Eightcap ที่อยู่ที่ 2-13 จุดนะครับความเสถียรของกราฟนะครับ ค่อนข้างเสถียรเสถียรนะครับ XAU จะมีบ้างนะครับความโดยเสถียรเนี่ยนะครับ เราวัดจากช่วงที่มีข่าวและความผันผวนนะ XAU เนี่ยนะครับ spread ค่อนข้างที่จะแกว่งแล้วก็มีการ request มีการค้างบ้างนะครับ XNet ก็ด้วยนะครับ ส่วน XM เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ spread มากกว่านะครับนะ support ไทยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับตัวที่มีปัญหาเรื่องของ support นะครับก็จะเป็นในส่วนของ IC Market นะครับที่จะอาจจะเป็น bot chat แล้วก็ตอบช้านิดหนึ่งเนาะส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการฝากถอนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็มี QR กันหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ผ่านทุกเงื่อนไขนะครับแล้วก็ทั้ง spread น้อยด้วยเนี่ยก็จะเป็น Eightcap นะครับผมเลยให้ Eightcap เป็นอันดับ 1 ในปี 2026 เนี่ยครับที่เป็นโบรกเกอร์ที่น่าสนใจในการเทรดทองคำนั่นเองนะครับและถ้าหากใครสนใจนะครับที่จะเปิดบัญชีกับทาง Eightcap วันนี้นะครับก็สามารถที่จะสแกนผ่าน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับและถ้าใครสมัครแล้วผ่าน QR code นี้แล้วนะครับหรือผ่านลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้นะเป็นผู้สนับสนุน OXY นะครับโดยจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับก็ใครสมัครแล้วนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะหวังว่าวันนี้นะครับการจัดอันดับโบรกเกอร์เนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะถ้าใครเห็นต่างหรือว่าเห็นด้วยกับไอเดียหรือว่าความคิดของผมนะครับจากที่ผมได้แชร์มาตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้แล้วกันนะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะตรงนี้เป็นเพียงแค่ไอเดียเป็นแค่มุมมองส่วนตัวของ OXY เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะ diss หรือว่าจะชี้ช่องใดทั้งสิ้นนะครับถ้าใครเห็นต่างก็คอมเมนต์ด้านล่างเนาะให้คอมเมนต์เป็นผู้ตัดสินแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ OXY ลาไปก่อนสวัสดีครับ